สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับวันนี้ขอสั้นๆเป็นเรื่องที่ขอกันเข้ามามากนะครับนั่นก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมของคอมพิวเตอร์ หัวข้อนี้เนี่ยผมเลี่ยงขอสั้นๆมาพอสมควรเลยครับเพราะว่านี่มันเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเป็นวิชาที่ computer engineer กับ computer science เรียนกันประมาณปี สอง ปี สามอ่ะแล้วก็ไม่ใช่วิชาที่ง่ายซะด้วย แต่ว่าวันนี้ผมจะพยายามมาถ่ายทอดในรูปแบบของขอสั้น แต่ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนมันน่าสับสน ดังนั้นทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยแล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยอ่านผ่านๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าบทความที่พูดถึงสถาปัตยกรรมของคอมพิวเตอร์ เช่น x แปดสิบหก หรือว่า ARM แต่วันนี้เราต้องไปเริ่มกันที่ basic ก่อนเลยนะครับว่าสถาปัตยกรรมคืออะไร ที่เราเรียกสถาปัตยกรรมหรือว่า Architecture เนี่ยนะครับจริงๆมันมาจากคำว่า Instruction Set Architecture ถ้าจะแปลกันตรงๆเนี่ยก็คือสถาปัตยกรรมของชุดคำสั่ง พอเราเรียกว่าชุดคำสั่งปุ๊บมันดู tech มันดูยากขึ้นมาทันทีนะครับเราจะเปรียบเทียบง่ายๆว่าเป็นภาษาละกัน CPU แต่ละรุ่นเนี่ยเวลาเขาออกแบบนอกจากจะออกแบบฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ยนะครับเขายังจะต้องออกแบบตัวภาษาหรือว่าชุดคำสั่งที่จะใช้สั่งงานมันด้วย ถ้า CPU ของคุณออกแบบมาให้ใช้งานในชุดคำสั่งนี้นะครับแล้วคุณไปสั่งด้วยชุดคำสั่งอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องพูดคนละภาษา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาแบ่งประเภทของชุดคำสั่งเนี่ยนะครับเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆก็คือ RISC กับ CISC พอเอาชื่อมาวางแบบนี้เนี่ยมันดูชวนงงมากๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจมันครับเอาเป็นว่าอันนึงเนี่ยเป็นภาษา ดี ไอ วาย แล้วกันนะครับคำสั่งที่ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มัน basic มากๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้อะไรที่มันสวยหรูงดงามเนี่ยคุณจะต้องเอาคำสั่ง basic เหล่านั้นเนี่ยมาต่อกันเอง ในขณะที่อีกชุดคำสั่งหนึ่งเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นชุดคำสั่งพรีเมียมนะครับก็คือมันประกอบมาให้เกือบหมดแล้ว สมมุติว่างานเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ภาษา ดี ไอ วาย เนี่ยคุณอาจจะต้องสั่งถึง สี่สิบ คำสั่ง ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ภาษาพรีเมียมเนี่ยนะครับคุณสั่งแค่คำสั่งเดียว แต่พอสั่งไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหมรู้แต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการกลับมา ในขณะที่อีกแบบนึงเนี่ยคุณรู้ทุกอย่างใช่ไหมเพราะว่าคุณประกอบเองทั้งหมด แน่นอนว่าทั้งสองแบบเนี่ยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แล้วแต่งานแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความถนัด อันนี้ก็คือประเภทของสถาปัตยกรรมนะครับ RISC กับ CISC ทีนี้ก็จะยกตัวอย่างของสถาปัตยกรรมแต่ละประเภทนะครับ RISC เนี่ยก็อย่างเช่น ARM เป็นสถาปัตยกรรมที่นิยมกันมากทาง mobile เช่นพวกมือถือแท็บเล็ตหรือว่า embedded ถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันก็จะ make sense นะครับ พวก embedded มือถือเล็กๆเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้คำสั่งอะไรที่มันซับซ้อนมากๆ ต้องใช้พลังงานต่ำนะครับ ก็เลยจะเหมาะกับสถาปัตยกรรมที่มันค่อนข้าง basic ส่วนตัวอย่างของสถาปัตยกรรมประเภท CISC นะครับก็คือ x แปดสิบหก ก็คือชิปคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันทั่วไป พวก CPU ของ INTEL และก็ AMD เนี่ยเป็น x แปดสิบหก ทั้งนั้น สถาปัตยกรรมนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับ คือใช้งานกันมานานมากไม่เปลี่ยนสักที เด็กบางคนเกิดมาเจอแต่ x แปดสิบหก บนคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ในยุคก่อนๆเนี่ยมันยังมีอย่างอื่นอีก มี Power พี ซี มีหลายอย่างมากๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย x แปดสิบหก เป็นเจ้าตลาดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆ ทีนี้แล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับเราที่เป็น user อย่างไรนะครับที่เกี่ยวข้องมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือ basic เลยนะครับ ก็คือโปรแกรมที่รันบนสถาปัตยกรรมหนึ่งเนี่ยจะเอาไปรันบนอีกสถาปัตยกรรมหนึ่งไม่ได้ มันคนละภาษากัน มันพูดไม่รู้เรื่อง อย่างเช่นซอฟต์แวร์ที่เรามีบนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปรวบแล้วก็เอาไปรันบนมือถือได้นะครับ เพราะว่ามันคนละสถาปัตยกรรม ตัวโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะต้องทำการ port หรือว่าทำการ compile ใหม่ก่อน เพื่อที่จะเอาไปรันบน Architecture อื่นๆได้ ถ้าเกิดว่าคุณตามข่าว ไอ ที เนี่ยก็จะเห็นข่าวที่ Apple กำลังจะผลิต MacBook แต่ใช้ CPU ของ อาร์ม ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรม คือชิป อาร์ม แต่ก่อนที่อยู่ในมือถืออยู่ในแท็บเล็ตเนี่ยเริ่มเข้ามาทางฝั่งคอมพิวเตอร์บ้างแล้ว และอีกปัญหาหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันถูกออกแบบมาให้รันบน x แปดสิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน CPU เป็น อาร์ม ปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ มันก็ต้องมาเขียนกันใหม่มา port กันใหม่ ดังนั้นก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรครับกว่าที่จะย้ายซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยให้ไปรันบน ARM Architecture หลายคนถามว่าเอ้าแล้วทำไม x แปดสิบหก ถึงเป็นที่นิยมนะครับ อันนี้ถ้าเกิดจะบอกตามตรงก็คือผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเกิดมาจำความได้เนี่ยก็เป็นช่วงต้นของ x แปดสิบหก แล้ว แต่ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ยิ่งมีแอปพลิเคชันดีๆมากเท่าไหร่เนี่ยคนก็หันมาพัฒนาตรงนี้มากขึ้น มาใช้ตรงนี้มากขึ้น ยิ่งมาพัฒนามากขึ้นใช้ตรงนี้มากขึ้น ยิ่งเป็นที่นิยมขึ้น คนยิ่งไม่อยากย้ายหมุนเวียนกันไปอย่างนี้ ก็น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันกับระบบปฏิบัติการของมือถือนะครับ คือตอนนี้มีได้แค่ Android กับ iPhone แล้วนะครับ อย่างอื่นเนี่ยเกิดยากมากๆ เพราะว่าแอปพลิเคชันมันเยอะแล้วนะครับ คนไม่อยากย้าย ก็มีคนพยายามทำเหมือนกันเห็นไหมมี Xiaomi มี Huawei ก็คือมันคงมีอันใหม่ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่ากว่าจะเกิดเนี่ยมันยาก ยิ่งนานไปยิ่งยากขึ้น แล้วก็คงจะเป็นกรณีเดียวกันนะครับ ว่าทำไม ARM ถึงเป็นที่นิยมในมือถือแล้วก็แท็บเล็ตแล้วก็ Embedded เพราะว่าตอนที่สมาร์ทโฟนเครื่องแรกมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็น ARM ไง ตรงนี้มีเรื่องเล่าเลยนะครับ ค่อนข้าง Exclusive เหมือนกัน คือตอนที่ Apple กำลังจะสร้าง iPhone เครื่องแรกเนี่ยนะครับเขาติดต่อมาที่ INTEL นะครับเพื่อที่จะมาให้ INTEL ช่วยผลิตชิปสำหรับมือถือของเขาหน่อย แต่ว่า INTEL ในตอนนั้นเนี่ยไม่เชื่อว่าสมาร์ทโฟนจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อยู่กินกำไรในตลาด พี ซี ดีกว่า ก็เลยปฏิเสธ Apple ไปนะครับ Apple ก็เลยไปใช้ ARM ถ้าตอนนั้น INTEL ร่วมลงทุนกับ Apple เนี่ยนะครับ โลกของสมาร์ทโฟนอาจจะเป็น x แปดสิบหก ก็ได้ เหตุการณ์นี้คือตราบาปของบริษัทนะครับ ซึ่งถูกบรรจุลงในหลักสูตรการ train พนักงานใหม่ของบริษัทด้วยนะครับว่าอย่าเสียโอกาสดีๆไปถ้า INTEL เอา x แปดสิบหก ไปคุมตลาด mobile ด้วยนะครับ ARM ก็จะไม่เกิดนะครับ ก็จะไม่เป็นบริษัทที่ใหญ่โตขนาดนี้อ๋อนอกเรื่องไปไกลแล้วครับ นี่เป็นแค่เรื่องคร่าวๆเท่านั้นนะครับ เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์เลยนะ เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ของสถาปัตยกรรมต่างๆ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ผมคิดว่าวันนี้เราพอก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปต่อขอสั้นๆ ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีคอมเมนต์อะไร ผมตกหล่นตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้มีคำถามอะไรถามในด้านล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปถามที่กลุ่ม Facebook หลังบ้านนายอาร์มก็ได้ ตอนนี้ช่องของเรามีระบบ Membership แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องนี้นะครับ สามารถกดปุ่มได้ที่ปุ่มจอยด้านล่าง สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณ member ผู้สนับสนุน channel นี้ตามชื่อที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าสนใจนะครับ นี่คือ merch เสื้อ Binary นะครับ สามารถสั่งได้ที่เพจร้านนายอาร์มสนับสนุนช่องนี้อีกแล้ว คนเราก็ต้องกินข้าวครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย